บทชีวิต แต่มันจะหนักหนา
ลุง ลุงเคิร์ฟ ลุง
ว่าไงเต๋
ลุง ขึ้นมาขึ้นมา
ไปไหน
ไป let's go
อ้าวโรเบิร์ตขับเหรอ
ไปไหนให้ตีโอเค
ไปบ้านก่อน
บทชีวิ
ไปก่อนนะ
ตแต่มันจะหนักหนา แต่ยังเหลือน้ำตา ก่อนนี้ว่า ใช่ป่าวะ อันนี้ได้ปะอันนี้ได้ปะ ไหนดูดิ
บทชีวิตแม่มันจะหนักหนา ฟ้า ยังมีเมตตา ยังเหลือไว้ให้แค่ลมหายใจ กำความหวัง เท ยังไม่หยุดหวัง เพื่อคนเท โยข้างหลังจะเอาชีวิตเป็นเดิมพันเหนื่อยเพียงใด
ได้ไหม
วันนี้ยังมีความ
เอาลุงกูได้ลงไปปะเนี่ยเปล่าใช่ไหม
ได้ปะ
หวัง
ไม่ไม่ไม่
ได้ปะ ได้นะ
รับตีหนึ่งถ้าอุ้มดีๆเทคเดียวจบได้เลยนะเว้ยตี
ตำรวจกี่คน
ตำรวจสิบเจ็ดตอนเนี้ย
อา สามสี่เหรอเออ อาสามสี่กำลังสร้าง
เกินยี่สิบห้าตำรวจ
เอ้ยทำไมอยู่รถคันนี้มันปัดวะ
อา สามสี่ อาสามสี่กำลังสร้าง
ฝนตกไง
โอ้โหแดดจ้าซะขนาดนี้
เอาไปชนอะไรไม่พี่โนเป็นคนขับครับอันนั้นพี่โนเป็นคนขับเอาไปชน รถมาแต่ไม่เป็นไรครับมันแค่ body body มันเปลี่ยนใหม่ มันไม่ได้เข้าไปถึงข้างในข้างในเหล็กครับ
ตีมึงได้สั่งเสื้อนารูโตะตัวใหม่ปะวะเสื้อซาสึเกะ
ชน เบาๆ ไม่ได้ชนแรง
สั่งครับ
ได้ยัง
รถผมเองซีวิกผมครับ
ได้แล้ว
เอาดีๆ
ตอนนี้กำลังส่งซ่อมอยู่ ชนเอช
ยัง
วัน ครับ
กูจ่ายเงินไปตั้งแต่วันที่สิบหกอ่ะ
ฉลับฉลับ
แต่ยังไม่ได้เลย
หมดชีวิต พี่นนท์ชนจ่ายไหม จ่ายพี่นนท์จ่ายครับพี่นนท์จ่าย ความซวยคือบอกพี่โนว่าประกันอะหมด แต่จริงๆอะประกันไม่ได้หมดพี่โนผมก็เลยจ่ายไปห้าหมื่น
เอสมึงได้สั่งป่ะเอส
พี่พี่อย่าพี่อย่าลืมแจ้งเขาด้วย
สั่งอะไรวะ
เสื้อเมื่อกี้ที่พูดอะ
นะสองสองเรื่องเนี้ย
ไม่ได้สั่งเลย
พี่พี่พี่อย่าลืมแจ้งเขานะพี่
เสื้อซาสึเกะลายวินเทจอะ
ไม่ได้ไม่ได้สั่งไม่ได้สั่งไม่ได้สั่ง
แจ้งฝั่งนู้นอะ
กูกลัวเขาลืมกูเลยเนี่ย
กับเอ่อกับกับ
ไม่
มึงแม่มึงต้องทักเฟซพี่แม็กไป
ทักแล้วทักแล้วเนี่
กับอะไรวะ
ถ้าทัก
ยเพิ่งทักไปวันเนี้ย
อ่าถ้าทักเฟซพี่แม็กไปพี่แม็กไม่ลืมแต่ถ้าไม่พูดกับพี่แม็กกับพี่แม็กจะลืม
สินทรัพย์ไม่มีกับไม่ซ้ำ ครับพี่โอเคครับพี่ ได้ครับพี่
ช็อป
ครับลุง
มึงไหวแค่นั้นแหละ
โอ้สู้ยากลุงเกาะยังเกาะแดงกันอยู่เลย
มันเล่นบ้านด้วยดิประเด็นนะ
มันไม่ยอมอะไรเลยลุงกลัวมันบอก
อ่า
แล้วแต่มันอะมันขี้ขลาด
สวัสดีรอบดึกครับลุง
น้องๆมึงน่าจะเดือดอยู่อะกูดูทรงละ
โอ้โหรออะไรครับลุงมันไม่มีของแต่มันมันสู้จริง
บัฟบัฟตัวตายอ่ะกูพูดเลยถ้าพวกมันล้มหมดอ่ะกูบอกเลยสวนสัตว์มาเต็มอ่ะกูดูทรงแล้วอ่ะ
อืม เขาที่ไหวลุงสนุกสนุกครับผมก็ไม่อยากเล่นหรอกครับเอาจริงๆอ่ะแต่ถ้าผมยอมก็ต้องยอมไปตลอดอ่ะ
เก้าเดือนแล้วค่ะแบบ
มันมาเล้าผมบ่อยแล้ว
อ่า มันบอกอยู่ว่ามันจะส่งท้ายแล้ว
น่าน่าน่าจะอย่างนั้นมั้งครับแต่ผมก็ ผมก็ไม่ไม่ขัดเพื่อนไงอยากเล่นอยากเล่นก็เล่น
ดีแล้ว
แต่แต่ลูกน้องผมกับลูกน้องมันนะครับผมว่านั่นแหละลุง
อ่าอ่าปัญหาปัญหาใหญ่
อืม
ก็ปลดปล่อยสัตว์ร้ายออกมาสนุกสนุก
ลุงคุยกับไอ้ชักนัดนัดไฟใหญ่ได้ไหมอ่ะเออแบบอยากดู
กูอีกแล้วเหรอเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็ด่ากูอีกยุ่ง story
ได้ผมคุยเองก็ได้เอาเดี๋ยว
แต่มันแต่มันชอบนัดนะไอ้ชักอะมันชอบนัด
ใช่ชักมันชอบมันชอบมันชอบ
มันพูดบอกจะไม่เล่นบ้านสรุปมันเล่นทุกอย่างที่มันมี
เอาแดงมาดิช่วยครับ
ปวดหัว
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
เลขสิบเลขสิบ
ฮัลโหลไอ้ชัก เอาเอาไฟใหญ่ดีกว่า นัดเลยเออ
เปิดเดิมพันเปิดเดิมพันดีกว่า
นัดเลยมึงนัดเลยมึงนัดเลย เอาที่ไหนเอาที่ไหนนัดดิ
จบเลย
ที่ไหน
ชีวิต
โอเคเดี๋ยวกูไป กลัวไอ้เหี้ยกลัวสี่จักรพรรดิ ก็ไฟแข็งนี่โอเคอ่ะ
ไอช็อปตอนมึงไปสู้มึงเปิดเพลงนี้นะบทชีวิต
อะไรบ้างครับ MKK
หมดชีวิตเลยลุง
บทชีวิตไงเปิดไปด้วยไฟไปด้วย
เยอะเลย
ว่าจะเพิ่มอารมณ์ในตัวมึงได้
โอ้ลุงผมเล่นสองวันของก็หมดแล้วครับสองวันผมว่าน่าจะขอ
ไอ้สีไอ้สีฟ้านี่คือที่การอาวุธเหรอ
ไอ้แจ็คมันต้องเปิดเพลงอะไรเข้าไปดีวะบทชีวิตหรือว่าเพลงอะไรเดี๋ยวความหวัง เอาเอาอะไรเดี๋ยว
ลุงถ้ามันตีแก๊งดีๆผมก็จะแนะนำอยู่ตีแก๊งพวกขยะ
พี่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 สบู่
เออ
โอเค
มัน มันไม่นี่เลยลุงลุงก็ได้ยินน่ะ บอกมันจะไม่เล่นบ้านอ่ะ
ไม่ไม่ระเบิดสตันมี
อ่ามึงคุยมึงลองคุยกับแจ็ค
ใช่ไหมคุณแจ็คก็ได้ยินมันบอกมันจะไม่เล่นบ้านอ่ะ สรุปคือแม่งเล่นทุกอย่าง
ขอร้องชอบชอบเดี๋ยวให้สิบใบได้ปะไปเลยได้ปะให้มันไปสักทีอ่ะได้ปะ
ไปตีก่อน
ให้แบบกันสิบใบเลย
โอ้โห เดี๋ยวลองลองไฟก่อนเผื่อชนะจะได้สะใจสะใจ แพ้ลุงชนะมันสะใจนะผมบอก
เออ
ผมจะไม่แพ้ผมจะไม่แพ้ครับคุณแจ็ค
ได้ได้ได้
อันนี้ชนะได้แหละพี่
เลข
ไม่ได้เฮียอะไรเลยสัตว์ได้ความมันของพวกมันน่ะได้ได้
หมดหมดแล้วใช่ไหมพี่
ไม่ได้เรียกอะไรใช่ป่ะพี่
ไม่ได้เรียกมัน รู้ว่ายังไงของมันก็เยอะกว่า
ไอ้ถ้าพวกมึงตีตีกันเสร็จแล้วไอ้ช็อปอุ้มกูไปแทงตำรวจเล่นได้ป่าวะ
ผมอีกแล้วเหรอลุงไปแทงตำรวจไหนอีกลุง
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงพวกมึงได้อุ้มแล้วกูไปไล่แทงตำรวจหมดสอนอเนี่ย
อุ้ยถ้าอย่างนั้นเฟี้ยวนะอย่างนั้นเฟี้ยวนะอย่างนั้นเฟี้ยวเลยลุงบารมีลุงเลยอ่ะลำอ่ะผมบอกเลย เตรียมเลยลุงเตรียมโดนเลยตัวลุงนนท์
แล้วเหี้ยบอมทำเหี้ยอะไรเนี่ยแต่งตัวเนี่ยใครเอาฟอร์ด วะ
บ๊อบเปิดรถดิ
เฮ้ยฟอร์ดเหรอรถประมูลเหรอเพิ่งเคยเห็นอ่ะ
ไปไป
อะไรพี่ก็นั่งอยู่
ไปไป
เหรอ
กอติดกอติดกอติด
เต๋เปิดเพลงด้วยบทชีวิต
ไปไปไปเลยไปเลยถ้าไปถ้าไปไปดูไปเลยผมไม่ดูอ่ะ
โอ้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 โอเครถติดโอเคแจ็คไปสบอารมณ์
ปืนปืนอย่าเล่นเลยปืน
ธรรมดาอยู่แล้ว
ธรรมดาอยู่แล้วใช่ใช่ใช่กูกูกูควัก
ได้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 
คันนี้ the best ไอ้บอกให้ลุงนั่งหลังดิเปิดเติมน้ำมัน
ได้ไม่ได้
อ๋อ
นี่
เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ไม่ธรรมดาอยู่แล้วธรรมดาอยู่แล้วในเมื่อเขาไม่ได้ชอบไปแจ็คอะเข้าใจปะแล้วทำไมไอ้แจ็คมันต้องไอ้นี่ด้วย มันก็ธรรมดาอยู่แล้วหรือเปล่า แค่ไม่ไม่ยุ่งอะอะไรประมาณเนี้ยอะไรประมาณเนี้ยนึกภาพปะมันก็ธรรมดาอยู่แล้วอะก็ทางนั้นเขาก็ไม่ได้ชอบไปแจ็คอะไรประมาณเนี้ย
มามาในบ้านมาในบ้านมาในบ้านเลย
บ๊อบบ๊อบอุ้มหน่อย
ไอ้แจ็คมันเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วมันมีอะไรมันก็พูดเลย
อ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกดผิดไปไปผิดไปซื้อมาใหม่
ใช่ต่างคนต่างอยู่อะไรประมาณเนี้ยใช่แจ็คมันโดนมันหนักแจ็คมันโดนมันหนักครับบทชีวิตติร้องไงวะบทชีวิต
ชีวิตแม่มันจะนั
มันจะหนักหนาแล้วก็อะไรวะฟ้ายังมีเมตตา
ไปติดอะไร
ยัง เหลือไว้ว่าลมหายใจ
ไม่มีนกตัวไหนบินแล้วไม่พักมือ แม้จะมีเรี่ยวแรงเท่าไร
แต่ แต่แต่ไม่แต่เพลงพวกนี้มันเพราะมากเลยนะ
ก็ตาม
มันเพราะแบบมันเพราะไปเลยอ่ะ มันเพราะมากอ่ะ มันเพราะแบบเพราะเหี้ยๆเลยอะ
ความหมายมันดี
เออความหมายมันแบบสุดๆอ่ะกูแม่งกูเปิดฟังไม่กี่ไอ้นี่เองกูยังติดเลยอ่ะกูยังกูยังฟังทุกวันอ่ะตอนกูขึ้นรถกูก็ฟังตลอดเลยนะแม่งเพราะแบบเพราะเลยอ่ะ
แล้วได้ได้เบิ้ลเครื่องป่ะตอนฟังอ่ะ
เบิ้ลทำเหี้ยอะไรอ่ะไอสัตว์เบิ้ลทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ตรงตามตาม step ไง
รถกูมันเบิ้ลไม่ได้รถกูมันเหยียบแป๊ดไปเลยไปปื๊ดเอาง่ายๆลูกกูไปโรงเรียนอ่ะ กูเหยียบมาหน้าหมู่บ้านกูอ่ะไม่ลูกกูอะไปโรงเรียนใช่ป่ะกูเหยียบมาหน้าหมู่บ้านอ่ะครูเดินออกมารับแล้วอ่ะอันนี้จริงๆกูเหยียบมาเลยอ่ะเหยียบมาเขาได้ยินมาจากแบบประมาณ
อืม
ห้าหกร้อยเมตรอ่ะ
สี่หมื่นหกพันร้อยล้านกิโลเมตรอ่ะใช่ปะ
อืม
ก็ได้ยินเลยอ่ะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ขับแล้วสามห้าเพราะว่ามันสตาร์ทแล้วมันเสียงดังไงกลัวข้างบ้านเขาด่า
สตาร์ท รถเลยอะ ดีน้ำมันอุดดิที่ท่อไว้จะเสียงเบา
ถ้าขับจะเออเอาเลยไอ้เหี้ย
สาระสาระไม่เคยพี่
รู้ไหมอีกคันหนึ่งที่กูอยากได้กูอยากได้ฟอร์ดนะฟอร์ดแรปเตอร์
อืม
มันดูขับแล้วมันแบบว่า
ก็อยากได้
คือมันรู้ไหมทำไมรู้ไหมทำไมอยากอยากได้
Range Rover
คือมีรุ่นรุ่นรุ่น รุ่นอะไรวะน้ากูอ่ะน้ากูเพื่อนน้ากูอ่ะใช่ปะเขาขับอ่ะเขาขับรถแล้วเขาโดนชนตูดอ่ะรถเขาไม่เป็นอะไรอ่ะแต่กระบะเอ้ยแต่รถเก๋งอ่ะ หน้ายู่ไปเลยอ่ะ
ใช่
เออ
กันชนไงพี่ชนท้ายหน้าหลังอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ากูจะซื้อนะถ้ากูซื้อฟอร์ดนะรู้กูจะแต่งแบบไหนกูจะแต่งแบบกันชนรอบคันเลยเว้ยทุกอย่างกูจะจริง ๆ ที่กูคิดไว้ที่กูอยากได้ตอนแรกกูอยากเอาซีวิก
safe ใช่พี่
กูอยากเอาซีวิกไปทำด้วย กูจะใส่กันชนแบบว่าหนาๆรอบคันไปเลยอ่ะเอาแบบให้หยองอ่ะ
ว่าเอาว่าเอาฟอร์ดอ่ะ แล้วว่าแต่งชุดแต่งรถถังอ่ะ ทั้งคัน เอาแบบยิงกระสุนได้ด้วยจะได้แบบแหยงเลยไง
แต่ฟอร์ดตัวใหม่โคตรแรงเลยเขาบอกอ่ะฟอร์ดแรปเตอร์
ใช่ จริง
ขับไปไหนเนี่ยไอ้เฮียจะอ้วกมึงก็รอมันไปไฟใหญ่ดิมันไฟใหญ่ป่ะมึงถามไอ้ช็อปดิ
เห็นบอกว่าจะเอาไฟใหญ่นี่พี่
ว่าจะเก็บตังค์ซื้อรถถังเดี๋ยวไอ้เหี้ยมาจอดบ้าน
อืม ใช่
บอกไอ้ช็อปกันไอ้ช็อปอยู่ไหนเอ้ยช็อปอยู่ไหนอะ
ดูดูไง
บ้านครับ
ไอ้ช็อป
ครับลุง
กูอยากซื้อรถถังว่ะเบื่อ จี ที อาร์ แล้วอ่ะ
โอ้โห มึงเอาไปยิงใครครับ
มึงว่าไงวะน้อง ขับอยู่แถวถนนเนี่ย
ไหวไหวไหวบังลุง อันนี้คือเขาประกาศเล่นเลยหรือว่าประกาศเตือนเฉยๆครับ
ตีหนึ่งไง มึงมีกันแค่นี้หรอ
มีแค่นี้แหละครับ
โอ้ยเหี้ยดี
แค่นี้จริงๆลุง
ๆไม่ตอนแรกมันยังเยอะกว่านี้ไม่ใช่หรอที่กูเห็นน่ะ
ไม่มันมีแค่นี้จริงๆลุง คนน้อยผมบอกลุงแล้ว คนผมไม่ถึงสี่สิบคนผมไม่ถึงสามห้าเลยด้วยซ้ำ
ไม่ตอนเนี้ยกูมองเห็นยังไม่ถึงยี่สิบเลยสัตว์
ก็ใช่ไงก็มันก็มาแค่นี้ไงลุงติดพอยติดเลย
พี่เขาถามว่ารวมไหนเอาเลเบลเลไซเลยไหมพี่ต้องรีบไป
อ่ะเลเบลเลไซก็ได้ปะ เลเบลเลไซเลเบลเลไซปะ
มอนชีวิ
ไปไอ้แบร์ขึ้นรถกูมาเร็วไป
ต แม้มันจะหนักนะ ฟ้ายังมีเมตตา
ใครก็ได้เอาเขาไปอยู่บนรถกระบะซิ่งสักทีดิไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว
เอ้ยกูไปยืมไอ้รถไอ้ชักได้ปะ ตีไปยืมรถไอ้ชักกันไหม
เคอรี่อะนะ ได้สองเองอะ แต่อยากเอาไปกระบะซิ่งอยู่นะแล้วเปิดเพลง
เฮ้ยคันนี้มันเปลี่ยนสปอยเลอร์ได้เลยพี่ แบบซิ่งเลยอ่ะ
ไม่เอาอันนี้มันไม่ไม่ work ต้องอีกอันหนึ่ง
ปีก
เราเป็นกระบะ
กระบะ
เราเปิดเพลงกันอะ ตีไปไปมึงมึงเปิดเพลงได้ปะ
โอ้มันเปิดในคาวดิโอไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่ได้คาร์ดิโออะ
ไม่ได้ไม่ได้นะปิดแล้วพี่
ไม่ได้ว่าเปิดไม่ได้
ไอ้บ๊อบว่างๆส่งข้าวมันไก่บ้านมึงให้กินบ้างเดี๋ยว
ได้ได้พี่เดี๋ยวแบบผมไปบ้านพี่แล้วแบบผมหิ้วข้าวมันไก่ไปด้วยเลย
เออเอออยากลองชิมร้านมึงดูอ่ะอร่อยอ่ะ บอกเอาแต่หนังนะหนังอย่างเดียวเลย
ฮะ
เอาแต่หนัง
แล้วเนื้อ
เนื้อไม่แดก
อะไรอ่ะโอ้โหกินหนังกินเคี้ยวได้ไงอ่ะเออจะอ้วกเออ สั่งข้าวมันไก่เป็นหนังจะอ้วกไอ้เหี้ย
เอาส่วนน่องเอาส่วนน่องเอาส่วนน่อง เอาเนื้อส่วนน่อง
เป็นน่องตัวอร่อยเลย
ใช่ใช่เนื้อน่องเนื้อน่อง
ต้องเนื้อน่องกินข้าวมันไก่อ่ะเนื้อ
เนื้อน่อง
เนื้อหยาบ มันทั้งล้วน
ตอนกูลดความอ้วนใช่ป่ะกูไปซื้อ ซื้อไก่ซื้อไก่ส่วนไอ้นี่มาเขาไม่ขายให้กูไอ้อะ
โอโอไปซื้อนี่มา ไปซื้อไปไปร้านร้านไก่อ่ะ แล้วขอไก่บอกขอไก่ส่วนเกินหน่อยครับเขาไล่ออกจากร้านเลย
ใช่เหรอ
อืมเขาบอกไก่มีคู่แล้วเขาไม่อยากมีส่วนเกินของใครน่าดูดิ
ไอ้ตีไม่กินหนังไก่เหรอ
กินว่ากินหนังไก่แต่กินเปล่าๆไม่ได้
หนังไก่ทอดอย่างเงี้ยนะ
หนังไก่ทอดกินดิของชอบเลยล่ะ
ตัวอร่อยเลยอ่ะ
แต่หนังเข้าใจไหมหนังไก่ข้าวมันไก่มันจะแบบ
เลี่ยน
มันต้องมีเนื้อเออมันต้องมีเนื้อมันเคี้ยวแล้วแบบ
มีเนื้อนุ่มๆหน่อย
เวลากลืนนี่แทบจะอ้วกอ่ะ เวลากลืนมันแทบอ้วกอ่ะ เออ
แต่ก่อนเมื่อประมาณตอนที่ มึงเจอกูครั้งแรกก็จะกินแต่ไก่อย่างเดียว ไอ้แบร์ไหนเนี่ยไอ้แบร์เราเหรอ
ใช่ใช่ใช่อะไร มันเกิดมึง มึงอยากได้อะไรอ่ะ สัตว์ present เนี่ยแล้วมึง มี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 เอาให้ เออเออเออ
หมดชีวิต
เย้เขามาแล้วว่ะ
มันจะหนักหนา สวัสดีครับ
มึงอยู่ไหน
โอ้ โหว่า
ลุงทำไมเลือดมันไหลไม่หยุดเลยอ่ะ
โอ้ยโทษครับโทษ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 
ลุงครับทำไมเลือดมันไหลไม่หยุดเลยอ่ะ
ลุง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  ลุง
ครับ
เลือดมันไหลไม่หยุดเลยลุง
เดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็หยุด
ขาดเสียงลุง พี่พี่ผมหน่อยครับ
เฮ้ยโทษครับ
น้ำมือคิตตี้เรียกอะไรเพื่อน
เฮ้ยโทษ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  เฮ้ยโทษครับโทษโทษโทษ โทษครับโทษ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  โทษครับโทษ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 
โอ้โอ้โอ้เจ็บครับ
โอ้เลือดเลือดเลือด
เขามาปั๊มทีเดียวไม่ หายหรอ
ห้าสามเก้าใช่ไหมครับ
เฮ้ย
ครับ
ไอ้เหี้ยใครมายิงกูวะมึงดูนี่ใครยิงกูไอ้สัตว์ใครยิงกู
ผมผมไม่มีแมวครับผม
เข้าไหมครับ
ครับ
ใครยิงกู
LK มาแล้วนะ
ใครยิงกูใครยิงกู
ฮัลโหล LK มาแล้ว
ใครยิงกู
ไม่รู้เหมือนกันไอ้เหี้ยแต่มันมามัน
ไอ้ตีมาเร็วหมดชีวิต
โอ้ย
แม่มันจะหนักนะ
เนี่ยเพื่อน
เชิญเหี้ยอะไร
มันเชี่ยวอ่ะมันเชี่ยวลุงอ่ะอยู่ดีก็ร้องนั่นแหละ
MKK สู้ไม่สู้ MKK สู้ไม่สู้ สู้ เยี่ยมมาก
โอมเศรษฐีท้าฟื้นเจ
ลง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 ปะไหวปะ
เอาเลยมาบัสซัมโบกันไป บัสซัมโบกันไป กันไป
ฟังฟังอาบัตสีเหลือง
เออเออ เออโยนกูทำเหี้ยอะไร
บัสซัมโบกันไป โอเค กินไปไหน
เหี้ยทางเราชนเราไม่สนใจเลยอ้า
อ้าว เหี้ย
เอ้พี่
มาก็
แล้วไปไล่มาไล่เขา
ไม่รู้มันไล่แบบเรา
อะไรอ่ะ
ฮะ
น้ำแข็งใส่ถ้วยหนึ่ง แจกกันที่อ่ะ
test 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 test
test test test
เย้อย่างสวยอะอย่างสวยอะ
test จับ test จับ
กูเห็นไอ้แจ็คยืนอยู่บนตรงตู้อะ
น่ามีใบหน้าด้วยเนาะ ใบหน้ามีหนวดหนวดเข้มๆอ่ะ
บัตรประชาชนด้วย
จริงจังอะ เอ๋
คุณคุณนายหนุ่ม
อะไรอะไร
ไปไปไปคันเดียวกันไหมพี่
หมดเจเวสไอ้เบิร์ดมึงต้องร้องเพลงด้วยนะไอ้สัตว์ถ้ามึงร้องไม่ได้มึงอยู่กับกูไม่ได้แค่นั้นแหละ
โอ้โห
ไอ้เบิร์ดฟังเลยบทชีวิต
ไอตอนมึงร้องตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะกูร้องยังไม่หยุดเลยรู้ป่ะ
ร้องอะไร
ไอที่มึงร้องตรงหน้าทีซีไอตรงทางเข้าบ้านอ่ะก่อนเซิร์ฟพีอ่ะ
เฮีย
เออ
ร้องหมดชีวิตเหรอ
มันเออมันอยู่ในหัวกูกูก็ร้องทำนองมึงอ่ะโมเจกูอย่างเงี้ย
เอ้ย
เฮียอะไรอ่ะอะไรอ่ะไม่มึงร้องเฮียอะไรอ่ะ
จะได้กันสองแก๊ง
ก็มึงร้องอย่างเงี้ยมาจริงๆเอา
และไอ้มันก็คืออันน่ะพูดเลยกูไม่ต้องเฟคครับ
กระจอกก็คือกระจอก
พูดเลยกูไม่ต้องเฟคครับ
ไม่ต้องเฟคครับเข้าใจกันเลยมาเช็คครับ
โลกความจริงมันเองครับ
ครับ
ใจมันเฮ
อ่าอ่า
มันมันอันนี้คือมันลงแยกกันแล้วมันเดินมันจะเดินวิ่งกันร้อยเมตรก่อนเหรอวอร์มเหรอ
ใช่
ตีเหรอ
สองกิโลสองกิโลก่อน
โอเค
ดู MKK ดิดู MKK ดีกว่า
กว่าจะเดินถึงไอ้เหี้ยหอบเหนื่อยอยู่น้ำ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ขวางทางบอลมา ล่า ปาลาทา
ใครจะฆ่ามันได้วะไอ้สัตว์ฟัดหมด
ลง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 ยิงรถ
JAK เสือกทุกเรื่อง
ก็บอกให้ถ้าถ้าเดือดลุกเรื่องก็ไปนี่ไงไปเปิดไปเปิดกันเล่นกันสองคนน่ะจะได้ไม่มีใครเห็น
แล้วใครแล้วใครใครทำอะไรกูได้อ่ะ เหี้ย
ก็ต้องไปแบบเปิดเล่นสองคนน่ะสร้างห้องสองคนน่ะแล้วน่ะได้จะได้แบบไม่มีใครเสือกเออครับต้อมไง
กูว่าสูสีว่ะ
ไม่ไอเออว่ะคนพอๆกันว่ะ
ใช่กูว่าสูสี
หมดชีวิตแม่มันจะหนักหนา ตากยังมีเมตตา พอไหมเต๋
อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอยู่ไม่ได้ไอ้เหี้ย
โอเคเพิ่งขายนี่ไปพี่เอ่อซินเวีย
ขายให้ใคร
ขายให้กับเอ่อทีซีพี่สามสิบล้าน
อ่ะแล้วทีซีก็รับซื้อ
ใช่ทีซีมันเป็นทีซีก็แบบอยากมีรถส่วนตัวพี่
เป็นเงินของทีซีหรือว่าเป็นเงินของส่วนตัวใครซื้ออ่ะ
จันเจ้า
จันเจ้า
ใช่ใช่ครับพี่
ไอตีมันใช่คนเดียวกันกับที่ไอบอลไปคุยหน้าเวที
ไม่ใช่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 
อ๋อ
เป็นเจ้านี้นิสัยดี
ใช่ใช่
ผู้หญิงผู้ชาย
เป็นเจ้าอยู่ดีจีอ่ะ
ผู้ชายเหรอ
ใช่ครับพี่ผู้ชาย
เออกูว่ามันชื่อคุณคุณว่า
ว่าไง
มันไปเป็นทหารมาสองปี
ว่าไงก๊อฟ
ไอ้แจ็คปะอันนี้แจ็คปะไม่ใช่
เรียบร้อยอุ้ยไม่โดน
ไอ้แจ็คนี่วะ
แจ็คไหนแจ็คเดลิเปอร์เย็ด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 พี่แจ็คกูพี่แจ็คกูกรีดกรีดพี่แจ็คขาดสู้ค่ะพี่แจ็คพี่แจ็คสู้เอาค่ะพี่แจ็คพี่แจ็คลุกขึ้นมาสิคะพี่แจ็คจ๋า
โอเคตัวตึงๆมีสี่ห้าคนนะที่คุณคุ้นหน้าหน่อย
บึมบัมซัมโบ้อะ
ลงแล้วลงแล้ว เอ็ม เค ลงแล้ว
เอาว่ะเอาว่ะเยสเยส เอ็ม เค มากว่าว่ะ เอ็ม เค มากว่าว่าเหนือว่าเหนือว่า เอ็ม เค ว่า
ไม่ติดต่อมอใช่ไม่ติดต่อมอพี่
เอาละครับจังหวะนี้ครับเขาอยู่ในช่วงสมร MKK กับ LK
ภาคไป
มีการกินยายบลาสิบกันแล้วแล้วฝั่ง เอ เค เค ที่มาพร้อมกับชอปเปอร์แจ็คเดลิเปอร์แล้วเปิดแม่ไม่โดนนะแม่รีบไปไหนครับท่าน
เขาเรียกว่าเช็คระยะเหมือนนักมวยเขาเรียก
เอาแล้วครับคุณตีคุณตีครับ
ตอนนี้และ LK ก็สวนกลับไปและตอนนี้เราเปิดประเด็นกันแล้วและแทงกันแล้วเอาแล้วตอนนี้เราเปิดสตันกันนัวเนียเนปัสนัวเนเนปัสเอากันแล้วครับจังหวะนี้เราเปิดกันสวนไปสวนกันไปสวนกันไปตอนนี้มาแล้วแกงโนหนึ่ง
ไปแล้วหนึ่งตัวอดีตชอปเปอร์ชอปเปอร์ยังไงคุณตี
แอลไก่จากสุพัฒน์นะตอนนี้
โอ้โห
โอ้ยเอาดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหอนิเมะอีกแล้ว
โอ้โห
อนิเมะไม่หยุด
โอ้ยขาดขาดบ้าคุณตี
เอาแล้วตอนนี้เอาแล้วตอนนี้สีขาวดูเหมือนว่าจะ
เราเยอะเราเยอะเราเยอะชุบเพื่อน
แล้วตอนนี้ เคกำลังชุบเพื่อนอยู่แต่ LK ยังไม่ชุบเลย LK ไม่ชุบเลยอย่างนี้จะโดนอนิเมะอีกแล้วเอาแล้วครับตอนนี้ เอาอีกแล้วฮะตอนนี้มันเดือดจริงๆมันเดือดอะไรอย่างนี้มันเดือดอะไรอย่างนี้อนิเมะหรือเปล่า และตอนนี้ MKK ชุบกันระเนระนาดแล้วตอนนี้ถ้า LK ไม่ปิดตัวชุบเร็วเหมือนว่าจะเป็น
เกิดหรือเปล่า
LK เอาแล้วตอนนี้และโดนตีไปหนึ่งอุ้ย LK ก็มาเหมือนกันหัวแข็งใส่เอาแล้วตอนนี้บวกกันไปหนึ่งหนึ่งกันไปโดนลุมสามหนึ่งยังไว้ยังอยู่
โอ้โหบูทลม
พัดโชอีกแล้ว พัดโชอีกแล้วอะโอ้โห และปาดอีกอนิเมะ
โอ้โห
อีกหนึ่ง
ขาดขาดครับ
โชว์ไปตอนนี้โอ้โหดูเหมือนว่าสีเขียว
ไอ้เหี้ยไฟอากาศมึงเป็นจักรพรรดิได้ยังไงวะมึงเป็นจักรพรรดิได้ยังไง
โอ้โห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 แตก
ถ้าอุ้มหมดหรือเปล่าครับคุณตีสิบเคสนะคุณตี
คุณ
ตีว่าไงสิบเคส
เลยด้วยครับ MKK จังหวะนี้
โอ้ฮาคิ
จะเปิดไหมฮาคิ
ฮาคิ ซื้อเพิ่งซื้อเลย
คุยแล้วว่ามันแพ้แล้วไอ้น้อง
เออ
เหี้ย
ประกาศก้าวว่ามันแพ้แล้วไอ้น้องนะฮะ
ไม่ได้กึ่งซัมตึงไม่ได้กึ่งซัมตึง
เหี้ย
สบอยลำเกฮะสัมเปลำต้อยโอ้โห เอาแล้วตรงนี้
วันนี้เหี้ยโง่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ต้องมาลองดูนะครับว่าหลังจากนี้ทางฝั่ง MKK นั้นจะสามารถห่อและ
เอาละครับ
เออได้
MKK MKK
เอาละฮะตอนนี้ร่วมส่งแรงใจเชียร์ได้ฮะหนึ่งเก้าศูนย์เก้าศูนย์สองแปดนะผม
MKK เลยเบอร์อะไรครับ MKK เบอร์อะไรครับ
MKK ครับเบอร์หนึ่งครับข้อความละยี่สิบแปดบาทนะฮะโอ้โห ส่งมาเลยครับตอนนี้แล้วห่อกันรัวๆเอาแล้วครับตอนนี้เกินกว่าสิบเคสไปแล้วอุ้มเกินกว่าสิบเคสกำลังวิ่งกลับไปที่รถตัวเองและเรารออะไรล่ะครับเร็วขึ้นมา
โอ้ย
สถานการณ์
เกาะติดครับไปแล้ว
แบบ กลุ่มเอาแล้วตอนนี้
เอาแล้วครับเอาแล้วจะหมดหรือเปล่าตำรวจมาแล้วฮาคิได้หรือเปล่าฮาคิได้หรือเปล่าทำไมไม่ใช่ฮาคิครับคุณตี
ไม่ใช้ฮาคิครับ
ท็อปครับผม
เอาละ แต่ตอนนี้มันมันเหลือเกินมัน
ต้องได้นะตำรวจมาฮาคิมาแล้วฮาคิมาแล้วครับโอ้โห
จะไม่มีตำรวจนะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วครับเอารถเข้ามาแล้วคุณตี
เอาละเอาละตอนนี้เพื่อมา reset ไฟกันก่อนเพื่อมาปิดตัว LK ที่เหลือตรงนี้จะทำยังไงดีตำรวจเข้าไปไม่ได้และจ่าและตำรวจอะไรไม่ได้เอาแล้วตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แม้แต่นิดเดียวตำรวจต้องวิ่งออกกันมาหมดแล้วฮะแล้วปีนลื่นรถมาหนึ่งทีลงไปหนึ่งที
เพื่อเพื่อ
แจนแจนแจน
เอาแล้วครับกี่เคสครับคุณตีกี่เคสครับ
เกินสิบนะฮะตอนนี้
จะจบหรือเปล่า
คุณเออหมดนี่คือจบเลย
คุณตีว่าไงฮะ ยากนะ
โอ้ผมมองว่ามีสิทธิ์อยู่ตำรวจยี่สิบเก้าคน
ถ้าชนะนี่สุดมากเลยนะ
มีกล่องป่ะพี่ได้การมีกล่องป่ะดีด้วยอย่าอุ้มพี่ได้การมีกล่องป่ะ
ไม่มีแล้วพี่
ทำได้แน่นอน
ไม่มีกล่องเลขไรอยู่ไหน
LK ยังเหลืออีกเยอะนะดูนะ LK ยังรออยู่ฮะรออยู่รอ
ปืนมึงแม่นแม่นดีวะเอาไงจะออกเลยเปล่า
และทางฝั่งเอ้าทางฝั่ง MKK ฝืนนะอุ้มสองจังหวะนี้ดูเหมือนว่าจะเล่นลำบากแล้วสำหรับรถคันนี้ต้องเปลี่ยนรถด่วนเลยครับแม่
เซฮายอยู่เซฮายอยู่เซฮายยังเล่นอยู่
ยังชนอยู่ฮะ
สตาร์บอยยังอยู่ครับผมต้องปิดสเตต้องปิดตัวช่วยให้ได้สำหรับ MKK แต่มันเป็นข้อที่ได้เปรียบครับเพราะว่าของ LK ครับเพราะว่า MKK ไม่รู้ว่าตัวช่วยเพื่อนของ LK คือใครเอาแล้วตอนนี้และออกกันแล้วฮะออกกันแล้วเริ่มกันไปกันเรื่อยๆฮะตอนนี้โอ้โหชนยับชนยับ
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของพวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน